มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ พัฒนาการศึกษาไทยเพื่อปวงชนและแผ่นดินเกิด โครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
ต้องการอีกเท่าไหร่ถึงครบ10ครับ5ต้องไปเอาจากฝั่งไหน สีแดงมีอยู่8เอาออกไป5เหลือเท่าไหร่เนี่ยจะเติมฝั่ง8ให้ถึง10หรือจะเติมฝั่ง5
วันนี้มาอบรมหลักสูตรเทคนิคการสอนคณิตศาสตร์ค่ะ วิทยากรสอนเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีเทคนิคการสอนเกมมาใช้ในการคำนวณนะคะ หาสามเหลี่ยม มีตัวเลข 1 2 3 4 5 6 นะคะทำยังไงที่จะเอาตัวเลข 6 ตัวนี้มาหาในสามเหลี่ยม 3 ด้าน แล้วทำให้มันได้ 9 เท่าๆกันนะคะ เช่น วิทยากรก็จะบอกว่าเอาตัวเลขมา 3 ตัวแล้วบวกกันให้ได้ 9 แล้วก็เลือกมาใส่ 3 มุมก่อนนะคะ แล้วก็หาออกมาเติมตัวเลขที่เหลือค่ะ วิธีนี้ก็จะสามารถนำกลับไปสอนนักเรียนหรือไปสร้างฐานเข้าค่ายคณิตศาสตร์ได้นะคะ ก็จะมีการใช้โปรแกรมสร้างโจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับเด็กประถมป.1 อย่างนี้ค่ะสำหรับครูที่สอนป.1 ป.2 ป.3 นะคะ สมควรมาอบรมมากนะคะ ได้ความรู้เยอะมากค่ะ เกี่ยวกับการสร้างโจทย์ปัญหาใช้สื่อ เช่น รูปแอปเปิลหรือผลไม้มาสร้างโจทย์เพื่อให้เด็กเข้าใจง่ายอย่างนี้ค่ะ การบวกเลขหลักการลบเลขค่ะ
วันนี้มาอบรมหลักสูตรเทคนิคการสอนคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาค่ะ ปัจจุบันการศึกษาไทยค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นให้เด็กท่องจำแล้วก็เรียนในห้องเรียนเป็นหลัก คุณครูมองว่าในอนาคตสิ่งที่จะเข้ามาดึงดูดให้กับผู้เรียนได้ดีที่สุดคือสื่อเทคโนโลยี เพราะว่าณตอนนี้การเรียนการสอนไม่ว่าจะทั่วโลกหรือในประเทศไทยแล้ว เข้ามาช่วยสอนได้เยอะมาก การศึกษาหรือการส่งเสริมคุณครูมองว่าน่าจะเน้น ด้านภาษา แล้วก็การศึกษาดูงาน แล้วก็เรื่องสื่อการเรียนการสอนการจัดทำสื่อเพื่อให้มีความทันสมัยตามสภาพสังคมค่ะสำหรับอุดมคติในการเป็นครูของคุณครูนะคะ คุณครูจะมุ่งเน้นทางด้านความรู้ให้กับผู้เรียนควบคู่ไปกับความรู้คุณธรรมและจริยธรรมด้วยค่ะ ประทับใจในตัวผู้ร่วมเข้ารับการอบรม เพราะทุกคนต่างตั้งใจในการที่จะนำความรู้ที่ได้รับจากผู้บรรยาย คือตัวท่านอาจารย์นี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในห้องเรียนนะคะ และวันนี้ขอขอบคุณมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ที่ได้จัดการอบรมให้กับบุคลากรทางการศึกษา โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
จากความสำเร็จของการจัดโครงการ ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ครู อาจารย์ ในการนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ อันจะก่อให้เกิดการพัฒนาต่อประเทศชาติ และตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน